ครับ
แต่ว่าเราจะไปดีใจ
ครับ
เขาว่าชั่วก็อย่าเสียใจ
ครับ
ครับ
นี่ช่องเดิน
ครับ
มันไปอย่างนี้
ครับ
ครับ
ใครจะมาทอดกฐินให้กูก็ตามทอดผ้าป่ากูก็ตามกูถามเลยว่าจะมาพักแรมคืนไหม
ครับ
แต่ก็บอกขอพักแรมคืนไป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 หาวัดทอดใหม่ไป
อืม
วัดนี้ไม่รับเลย
ครับ
ไม่รับจริงๆเป็นผ้าป่าก็ตามกฐินก็ตาม
เพราะอะไรครับ
มาทอด กูก็เที่ยวดู ไม่ใช่กูจะไม่เที่ยวดู มาเล่นไพ่กัน
อืมครับ
เล่นไพ่กันบนศาลา ทั้งลาบทั้งก้อยคณะกรรมการก็ชอบเล่าอยู่ด้วย
ครับ
ก็เลย นี่เป็นคนแต่งคนทำเป็นคนไปหนุนไปซื้อเหล้ามาให้เขาก็มีเขาชอบเหล้าชอบก้อยแล้วก็แต่งไปให้เขา
อืม
พอได้แอบกินได้เข้าไป
ครับ
ทีนี้ถึงเวลาจะถวายเขาจริงๆ
ครับ